สวัสดีครับ ผม Komkrit Aree นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ พูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่ จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ ความสำเร็จนะครับมันเกิดจากการลงมือทำทั้งสิ้นนะครับ ถ้าคุณไม่เคยลงมือทำนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม คุณก็ไม่มีวันที่จะสำเร็จนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ อยากเปลี่ยนให้ชีวิตเราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ สิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่องเลยนะครับ นั่นก็คือคุณต้องพยายามสร้างมันให้เป็นนิสัยครับ ผมมีหลักการหนึ่งนะครับที่ เอามาใช้กับตัวเองนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันใช่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราอยากเรียนรู้นะครับ อย่างเช่นการศึกษาภาษาโปรแกรมใหม่ๆนะครับ การเรียนรู้ในด้านงานเขียนนะครับ หรือว่าการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆนะครับ มันสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้ในทุกๆเรื่องเลยนะครับ อะไรที่เราไม่เคยทำนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้เรามีทักษะครับ หรือที่เรียกว่าความเชี่ยวชาญนั่นแหละ แน่นอนนะฮะว่าอะไรที่เราไม่เคยทำในช่วงเริ่มต้นเนี่ย มันจะยาก นะครับ แล้วพอมันยากเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็มักที่จะเลือกปฏิเสธนะครับ เลือกปฏิเสธก็คือไม่ทำมันซะเลย นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ ผมขออ้างอิงทฤษฎีของดร.แม็กซ์เวลล์ มอลส์นะครับ ซึ่งเขาได้ค้นพบทฤษฎีการสร้างนิสัยภายใน 21 วันนะครับ หรือว่า 21 Day Habit Theory นะฮะ คือเขาค้นพบว่าคนเรานะฮะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 21 วันนะครับ จึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับ โดยหลักคิดของทฤษฎีนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องสร้างความคิด เริ่มต้นขึ้นมาก่อนนะครับ ความคิดเริ่มต้นนี้ก็คือความคิดที่เราอยากที่จะทำนั่นแหละ จากนั้นเนี่ยค่อยใส่ความเชื่อลงไปนะครับว่าเราทำสิ่งนั้นได้แน่นอน ดังนั้นนะฮะหากต้องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะครับ จะต้องกระทำสิ่งนั้นซ้ำๆกันนะฮะอย่างน้อยเป็นระยะเวลา 21 วัน อันนี้เป็นหลักคิดที่สำคัญมากนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ ผมใช้แนวคิดของดร.แม็กซ์เวลล์ มอลส์นะครับในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ ผมเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเท่าเทียมกันครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้พยายามที่จะทำในสิ่งที่เหมือนเขาแค่นั้นเอง คือไม่มีใครโง่ไม่มีใครฉลาดนะครับ มีแต่รู้กับไม่รู้แค่นั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะวัดค่าของคนด้วยความฉลาดด้วยความโง่นะครับ เพราะว่าถ้าเขามีโอกาสเท่าๆกันนะครับ ผมเชื่อว่ามนุษย์เรียนรู้ได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมก็อยากจะฝากไว้นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณคิดว่ามันจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณในทางที่ดีขึ้นได้นะครับ จงลงมือทำครับ ทำซ้ำๆครับ ขอให้ทำทุกวันนะฮะ วันละ 10 นาที 15 นาทีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราอย่าสร้างกรอบหรือว่าข้ออ้างในการไม่ลงมือทำนะครับ ถ้าคุณผ่าน 21 วันแรกไปได้นะครับ ผมเชื่อว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นครับ และแน่นอนว่าความสำเร็จย่อมอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ